One News ตรงไป ตรงมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าววันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันกุณฑิราปัจฉิมสวัสดิ์
และผม CanAtirut กิติพัฒนะครับ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ หลังจากจบรายการคืนความสุขให้คนในชาติ ซึ่งเราทั้งสองคนก็จะมานำเสนอข่าวที่น่าสนใจครับ ที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์
ค่ะ พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของไทยเนี่ยก็มีอยู่หลายแห่งที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจแล้วก็มาเที่ยวชมจำนวนมากนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงกรุงเทพก็ต้องเป็นพระบรมมหาราชวังหรือว่าที่พระนครศรีอยุธยา
อืม
เพราะว่ามีโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกด้วย
ใช่เลยครับสำหรับโบราณสถานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ถือว่ากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีประชาชนได้เรียกร้องกรณีที่มีชาวต่างชาติ
ค่ะ
ได้ใช้สถานที่บริเวณพระตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์ครับเพราะว่าเกรงว่าภาพวาดอาฝาผนังอายุราวสามร้อยปีนั้นจะได้รับความเสียหาย
ค่ะ ค่ะล่าสุดนะคะกรมศิลปากรก็ได้สั่งให้รื้อถอนฉากถ่ายทำออกไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากนะครับ หลังจากที่มีผู้โพสต์ภาพร้องเรียนใน Facebook Fanpage บอกว่าตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์วัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนะครับจะไม่เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมนะครับ เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์รวมถึงโดยเฉพาะเนี่ยงานจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมีอายุเก่าแก่มากๆ แต่ปรากฏว่ามีการเปิดให้ชาวต่างชาติเข้าไปถ่ายทำภาพยนตร์ โดยใช้ตำหนักแห่งนี้เป็นฉากเกสต์เฮาส์ในภาพยนตร์ครับ
ใช่แต่ว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าพระตำหนักดังกล่าวปิดแล้วก็รื้อถอนฉากต่างๆออกไปหมดแล้วนะคะโดยตอนนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยาและเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม ใช่ครับ ซึ่งทางผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยายืนยันนะครับว่ากองถ่ายภาพยนตร์นี้มาจากประเทศฝรั่งเศส แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความเข้าใจผิดครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกก็ได้มีการเข้ามาขออนุญาต ซึ่งเป็นการขออนุญาตแบบถูกต้องตามขั้นตอนด้วยนะครับ แต่ว่าตอนแรกทางผู้อำนวยการบอกว่าที่สามารถที่ถ่ายได้คือบริเวณหลังวัด
อืม
ซึ่งเป็นจุดรกร้างนะครับ แล้วก็เห็นพระตำหนักเก่าอยู่ด้านหลัง แต่ว่าทางกองถ่ายฝรั่งเศสน่าจะเกิดความเข้าใจผิดก็เลยสามารถ
ค่ะ เข้าไปใช้บางห้อง
ใช้เข้าไปใช้บางห้องแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่ซึ่งหลังจากมีการร้องเรียนเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ขอให้กองถ่ายรื้อถอนฉากออกไปหมดแล้วตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบห้า มีนาคมหรือว่าวันพุธที่ผ่านมานะคะซึ่งสำรวจแล้วเนี่ยก็ไม่พบมีความเสียหายโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นห่วงกัน
ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ
ใช่ส่วนข่าวที่ระบุว่ากองถ่ายทำเนี่ยใช้ตำหนักของสมเด็จพระโฆษาจารย์เป็นฉากในเกสต์เฮาส์ก็ไม่เป็นความจริงแต่ว่าใช้ฉากห้องพักครูมวยไทย
ครับ อ๋อ
ใช่ขณะเดียวกันนะคะกองถ่ายก็ยังมีฉากที่ต้องไปถ่ายที่วัดอื่นๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอย่างเข้มงวดอีกด้วยค่ะ
อืม โอ้ยตอนนี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าคงคงต้องบอกบอกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็อะไรที่ชัดเจนเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเข้าไปก็อาจจะมีสิทธิ์ทำให้จิตรกรรมฝาผนังหรือว่าอะไรที่เก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ของเรานั้นเสียหายได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณอดุชทราบไหมคะว่าการแต่งกายแบบไทยเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของสาวๆในยุคนี้ใช่ปกติเวลาที่เราเห็นคนไทยใส่ชุดไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามโอกาสสำคัญต่างๆใช
อืม ครับ โอกาสพิเศษการประกวดต่างๆหรือว่าอาชีพต่างๆที่ต้องใส่
่ ใช่หรือว่าเทศกาล
อ๋อฮะ
หรือว่าเป็นอาชีพอย่างเช่นเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินการบินไทยหรือว่าเป็นนักแสดงนาฏศิลป์
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าครั้นที่จะใส่ชุดไทย
ค่ะ
แบบดั้งเดิมเลยเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทั้งการเดินห้างสรรพสินค้าหรือว่าการเดินตลาดผมว่าเป็นเรื่องแปลกนะ
อาจจะแปลกนิดนึงคนจะตกใจได้
ใช่ครับ แต่ว่าล่าสุดครับหญิงไทยหลายๆคนเริ่มเห็นความสนใจถึงเรื่องนี้ครับก็หันมาใส่ชุดไทยกันมากจนตอนนี้กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างมากๆเลยครับ
ค่ะ ใช่ซึ่งสาวๆเหล่านี้หันมาใส่ชุดไทยเพราะเขาบอกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยหันมาอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทยเป็นยังไงไปดูภาพพร้อมกันค่ะ หลังจากมีการแชร์เรื่องการแต่งชุดไทยในโลกออนไลน์นะคะจนเกิดเป็นกระแสความนิยมอย่างรวดเร็วก็ล่าสุดมีหญิงสาวคนหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ชอบแต่งกายด้วยชุดไทยเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะไปเดินห้างสรรพสินค้าทำให้คนที่พบเห็นเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจเข้าไปถ่ายรูปกันอย่างมากมายเลยเหมือนเป็นมาสคอตเลยนะคะ
อืม ครับ โอ้โห ซึ่งเธอคนนี้นะครับชื่อชื่อแอนนี่ครับนางสาวอาจรีเอี่ยมน้อยเป็นนักจัดรายการวิทยุโอ้โห
อ่าคนนี้ ชุดสีชมพู
เธอใส่ชุดไทยได้มั่นใจมากนะครับผมนักจัดรายการวิทยุคนนี้บอกว่าต้องการที่จะอนุรักษ์การแต่งกายชุดไทยถึงแม้ว่าเริ่มต้นตัวเองจะเขินๆในอายนะครับแต่ก็ลึกๆแล้วก็รู้สึกดีมีความสุขที่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนที่ได้พบเห็น
ค่ะ ค่ะ อ่าดังเลยนะ
บางคนก็มาขอถ่ายรูปนะใช่ครับและเธอยังบอกว่ายังเป็นความหวังที่จะให้คนไทยนั้นหันมาสนใจในการใส่ชุดไทยด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเธอกันครับ
ค่ะ
ใส่ครั้งแรกเลยเนี่ยถามว่าอายไหม ถ้าใส่อยู่ในหมู่เพื่อนด้วยกันอะไม่อาย แต่พอไปเจอคนข้างนอกเจอคนนู้นคนนี้มองเราอะแรก ๆ ก็มีเขินไม่กล้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ แต่พอเหมือนแบบเราปรับตัวเองไงคือมองมองอะไรที่แบบมองในแง่บวกไปเลยอะคือเขาจะมองยังไงก็ช่างจะมองแบบเฮ้ยน่ารักดีมองเฮ้ยแต่งตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็มองด้วยความสุขดีกว่ามองแบบว่า เออ มองในแง่ดีไปว่าเออเราแต่งตัวก็ไม่ได้ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็สวยดี
ที่ผ่านมานะคะกระแสการแต่งชุดไทยก็ยังโด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วยหลังจากมีการแชร์ภาพใน
โอ้โห
Facebook ของผู้ที่ใช้ชื่อว่ารุ่งรัตน์สุทธิวโรธรรมคุณที่สวมชุดไทยไปรับปริญญาเอกสาขาแพทยศาสตร์จาก
ครับ
Medical School ของ Glasgow University Scotland นะคะซึ่งก็ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวต่างชาติที่พบเห็นเพราะว่าชุดที่ใส่ก็มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วย
โอ้ใช่แล้วครับดูจากภาพถ่ายที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเธอใส่ชุดไทยนะแต่ว่าอยู่ท่ามกลางสถาปัตยกรรมของยุโรปซึ่งก็เป็นการผสมผสานที่สวยงามมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งทางที่จะให้ชาวโลกได้รู้ว่าโอ๊ยชุดไทยสวยยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งสำหรับความนิยมการสวมชุดไทยนั้นเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในช่วงนี้เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่มีการแชร์ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า เมสมัสมนนะครับที่ออกมาสวมชุดไทยในชีวิตประจำวันเลยทำให้ชาวเน็ตนั้นต่างแอบถ่ายรูปตัวเองนำมาโพสต์ในโลกออนไลน์ว่างหรือว่าถือว่าคนนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ทำให้คนเห็นอยากจะทำตามมั่งจัง
ค่ะ อืม อันนี้ขึ้นบีทีเอส
ซึ่งก็เป็น
ก็ยังใส่
อ่าฮะใช่ครับซึ่งก็เป็นการทำตามที่ค่อนข้างโอเคนะเป็นการใส่ชุดไทยสวยงามมากๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณอาจจะรู้สนใจที่จะใส่มาทำงานบ้างไหมคะ
สนใจไทยทำงาน
อ่าใส่มาเลย
จริงๆผมว่าการการใส่ชุดไทยเนี่ยน่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะ
ไม่อาจจะเป็นการใส่จุงกระเบนแล้วก็สร้างเทรนด์ให้กับผู้ชายด้วย จะเป็นคนแรกในตึกแกรมมี่เลย
อ่าฮะ คนแรกในตึกแกรมมี่เออเริ่มสนใจแล้วครับเดี๋ยวยังไงต้องลองดู
อ่า อ่า น่าสนใจนะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับต่อไปมาดูเรื่องของภาวะโลกร้อนมากๆครับซึ่งปัจจุบันนี้ภาวะโลกร้อนถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็เป็นภัยเงียบนะครับเป็นสิ่งที่มีภาวะที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดจากก๊าซเรือนกระจกหรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ กรุงเทพมหานครก็จะปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Earth Hour แล้วก็เป็นการจุดเริ่มต้นรณรงค์กระตุ้นจิตสำนึกของคนในสังคมทั่วโลกเนี่ยให้หันมาประหยัดพลังงานแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
โดยสิ่งสำคัญที่มากกว่าการประหยัดพลังงานหนึ่งชั่วโมงก็คือการปลูกสร้างจิตสำนึกนะครับเพื่อให้คนทั่วโลกนั้นตระหนักและก็เห็นว่าควรเปิดไฟแล้วก็ใช้ไฟเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นครับเดี๋ยวเราไปชมภาพของกิจกรรมกันเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับชื่อว่า Earth Hour หรือว่าการร่วมปิดไฟพร้อมกันทั่วโลกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อลดภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันปิดไฟที่ไม่ใช้งานหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะครับซึ่งร่วมกับเมืองต่างๆทั่วโลกเป็นการลดปัญหาภาวะโลกร้อนในกรุงเทพและเป็นแนวทางการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศอีกด้วยครับคุณจิราครับ
ค่ะ ใช่ สำหรับกรุงเทพมหานครก็ได้เตรียมไฮไลท์กิจกรรมในวันพรุ่งนี้ไว้เหมือนกันโดยกทมนะคะกำหนดจุดปิดไฟเชิงสัญลักษณ์ได้แก่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ครับ
พระบรมมหาราชวัง วัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหารเสาชิงช้า
อืม
แล้วก็สะพานพระรามแปดเป็นจุดสำคัญทั้งนั้นเลย
โอ้
รวมทั้งรณรงค์ปิดไฟในถนนสายหลักตั้งแต่สีลม รัชดาภิเษก ข้าวสาร เยาวราช แล้วก็เพชรบุรีตัดใหม่
โหก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเห็นถนนเยาวราช
อืม
มืด
มืดค่ะ
จริงเหรอครับจะต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี
ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประเทศออสเตรเลียครับโดยแต่ละเมืองที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นลดใช้พลังงานแล้วก็เลือกจุดสำคัญของแต่ละเมืองในการที่จะปิดไฟเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็มีเมืองที่เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดพัน เมืองใน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประเทศทั่วโลก
โอ้โห
ส่วนกรุงเทพมหานครก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในปีที่แล้วนะคะ กิจกรรมรณรงค์ปิดไฟ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย สามารถลดการใช้กระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมกะวัตต์ เท่ากับเป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตันนะคะ เป็นมูลค่ากว่า หกล้านเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียว
โอ้โหเยอะมากๆครับ ยังไงนะครับคนกรุงเทพคนไทยพรุ่งนี้ก็
เตรียมปิดไฟ
นะสองทุ่มครึ่งนะครับเตรียมตัวปิดไฟประหยัดพลังงาน
แต่ว่าต้องเปิดทีวีดูเดอะสตาร์
อ่าฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าววันศุกร์แล้วครับปิดท้ายข่าววันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าคิโรโบะครับซึ่งเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ขึ้นไปทำงานบนสถานีอวกาศครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็กลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้บันทึกลงบน
ครับ
Guinness World Record เรียบร้อยแล้วด้วย
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าววันศุกร์แล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผม CanAtirut กิติพัฒนะ
และดิฉันกุณฑิราปัจฉิมสวัสดิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
One News ตรงไปตรงมา